بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่านที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ทุกคนตระหนักและก็ทุกคนรับรู้ว่าเราคือคนสองโลก เราต้องกลับคืนสู่พระองค์ เมื่อเราและท่านทั้งหลายรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้รอดในวันที่เราจะกลับคืนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ยากเลยครับพี่น้อง รุกลอิสลาม5ประการให้เรานำมาซึ่งการปฏิบัตินะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะกีดะห์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หลักความเชื่อ นะครับหรือเรื่องที่ เป็นเรื่องซิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราอย่าไปเข้าใกล้ แต่ไอการที่เรา จะไม่เป็นบุคคลที่เข้าใกล้เรื่องอย่างนี้ได้นั้นพี่น้องครับ เราทุกคน จะต้อง แบ่งเวลา ในการเรียนรู้ ในการที่จะ ฟัง ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าเรา ไม่ฟังไม่แบ่งเวลาเรียนไม่แบ่งเวลาอ่าน ถามว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดวิกฤตเหมือนกับแผ่นดินไหวหรือน้ำท่วม นะครับหรือภัยพิบัติต่างๆในความยากจนเนี่ย เราจะไม่เป็นบุคคลที่ ขายศาสนาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันนั้นหรือ เพราะเราไม่ได้เอา สิ่งที่เรา เรียนสิ่งที่เรา ได้แบ่งเวลาไปฟังเนี่ยเอามาปฏิบัติก็เราไม่ได้ไปนะจะไปปฏิบัติได้ยังไง นะครับเป็นวันมาก็รับรู้เรื่องของดุนยารับรู้เรื่องของดุนยาอย่างเดียวทั้งที่เรารู้ว่าเราเนี่ยต้องกลับแน่ ต้องไปแน่ แต่ชาวบ้านเขาก็ไปฟังกันครับวันเสาร์เขาก็ไปวันอาทิตย์เขาก็ไปแต่เราไม่เคยออกไปรับรู้รับฟังในเรื่องราวศาสนาที่ไหนเลยท่านจะทำอย่างไรเวลาเกิดวิกฤตที่ผมเคยพูดอยู่เสมอว่าเราก็อาจจะขายศาสนาเพื่อรอดในดุนยา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับฟังไว้นะดุนยาเนี่ยรอดด้วยกันทุกคนคนดีก็รอดคนเนรคุณก็รอด ฉะนั้น ในขณะที่เรารอดเนี่ย เรารอดแค่ดุนยาอย่างเดียวหรือว่าเรารอดในเรื่องราวของอาคิเราะห์ด้วย เราต้องการจะต้องรอดสองโลกรอดในดุนยาและก็รอดในอาคิเราะห์ ฉะนั้น เรา เหมือนกับมีคนถามเราว่า เรื่องราวที่เราจะต้องรู้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดคืออะไร ก็อัลลอฮ์ได้บอกว่าในอัลกุรอานเนี่ย ฟะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ท่านทั้งหลายจงรู้เถิดว่ารู้อะไร ว่าไม่มีพระเจ้าที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์วาญิบจะต้องรู้เรื่องนี้ก่อน ถ้าเราเรื่องนี้เรารู้ไม่จริง หัวใจมันจะมั่นคงอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องใช้สติปัญญาพิจารณาและก็ตรึกตรอง เพราะเราเนี่ยอยู่ในศาสนาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับรอง พี่น้องพระเจ้าผมจะถามว่าอะไรที่อัลลอฮ์ให้กับเราสิ่งที่มีค่าที่สุดพี่น้อง เราก็จะต้องตอบว่าอัลลอฮ์ให้อิสลามกับเรา และเมื่อให้อิสลามกับเราเนี่ย เราใช้สมองในการที่จะพิจารณาและก็ติดตองไหมถ้าเราอ่านกุรอานเอาแค่ถูกฮุรุฟเอาแค่ถูกมัดยาวมัดสั้นใช่ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องวาญิบอยู่แล้ว ถ้าท่านอ่านผิดฮุรุฟความหมายก็เพี้ยน และถ้าเราอ่านผิดเราอ่านถูกฮุรุฟอย่างเดียวมัดยาวมัดสั้นถูกต้อง แต่เราไม่รู้ความหมายเนี่ย เราก็อาจจะอ่านกุรอานแล้วก็ทำซีริกและก็ทำบิดอะห์ก็ยีเยอะไหมล่ะที่อ่านกุรอานแล้วก็ทำซีริกอ่านกุรอานแล้วก็ทำบิดอะห์ ก็พูดไปว่าดีก็แล้วกันที่เราเห็นว่าดีทำไปเหอะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนด้วยเอง ตอบแทนให้เองใครพูดนี่ท่านพูดนะพี่น้องถ้าอะไรก็ดีหมดอย่างที่เราคิดเนี่ยถามว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะส่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาทำไม จะส่งมาทำไมพี่น้อง พิจารณาแล้วก็ตึกตอง พี่น้องฉะนั้น ถ้าเราอ่านกุรอานและไม่รู้ความหมาย ฟะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ท่านทั้งหลายจงรู้เถิดรู้อะไรครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แปลว่าอะไรไม่รู้ ท่านก็อ่านไปอย่างนั้นชิริกก็ทำบิดอะห์ก็ทำเวลาจะปลูกบ้านก็เอาตังโยนในเสาเอาตังโยนในหลุมที่ขุดโยนไปเป็นร้อยเป็นพันนั่นทำลายทรัพย์นะตำรวจเห็นถูกจับนะพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายนี่ไงคนโง่โง่เขาทำกันคนที่เป็นอิสลามและโง่โง่อยู่ยังทำในสิ่งต่างๆเหล่านี้ เวลาแห่โอ้โหขันหมากเหมือนกับคนที่ไม่ใช่อิสลามเลยพี่น้องครับเวลาจะปลูกบ้านยอดเสานู่นเกษตร ยังมีอยู่ทุกวันนี้พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับดีว่ามันเลิกกันไปเยอะแล้วที่มีสุนนะห์เขาพูดให้ฟังแล้วก็คนที่นำมาปฏิบัติเขาก็ได้ปฏิบัติและเขาก็เข้าใจในเรื่องราวของศาสนาผมยกตัวอย่างเนี่ยเพื่อให้พี่น้องได้รู้ว่า ฟะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ท่านทั้งหลายจงรู้แต่รู้อะไรว่าแท้จริงๆไม่มีพระเจ้าที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ลามาบูดะบิฮักเกนอิลลัลลอฮ์เพราะฉะนั้น อัลกุรอานกิตาบุตเตาฮีด ดิลอักบัร เพราะกุรอานนั้นกิตาบุตเตาฮีดใหญ่ที่สุดพี่น้องในกุรอานนั้น ฉะนั้นถ้าเขาถามว่าวะฮัลอิฮตัมมัลกุรอานบิฮาซัลอิล ท่านให้ความสำคัญกับ เรื่องของกุรอานไหมความรู้ที่ท่านมี ถ้าเขาถามเนี่ยท่านจะตอบอย่างไร ท่านรับรู้ ก้มรับรู้เรื่องดุนยาอย่างเดียวไม่รับรู้ในเรื่องราวของอาคิเราะห์ ตอบครับพี่น้องถามมาอย่างนี้ตอบเลยว่า อินนัลเมาดูอัลอาซาซียะ ฟิลกุรอานฮุวะเมาดูอุน อิลมุตเตาฮีด แท้ที่จริงไอเรื่องราวที่เป็นรากฐานในกุรอานที่มีอยู่นั้นคือเรื่องราวของวิชาเตาฮีดยิ่งใหญ่ที่สุด ฟะอันตะ ลาตะญิดุซัฟฮะตันฟีกิตาบิลลาห์ตักลูมินัดดะวะติอิลันอีมานิบิลลาห์เอาบิรุซูลิฮิ ท่านนั้นน่ะท่านจะไม่พบเลย ในหน้าของกุรอานเนี่ยในหน้าของกิตาบุลลอฮ์เนี่ยว่างเปล่าด้วยกับการเรียกร้องไปสู่การอีหม่านต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ ในกุรอานนั้นมีมากมายก่ายกองแต่ทำไม ถ้าผมจะถามว่า ทำไมคุณอ่านกุรอานและไม่ดูความหมาย ถามว่ากุรอานเนี่ยเวลานี้แปลทุกภาษามีทุกประเทศ ที่กษัตริย์พระหัตถ์ได้สั่งให้คนแปลคนอาเลมทุกภาษาที่มีคนอิสลามและเข้าใจศาสนาเขาก็จะแปล และทำไม บ้านเราไม่มีกุรอานแปลไทย อ่านแล้วไม่รู้ความหมายและท่านจะจริงจังกับอัลลอฮ์ได้หรือพอเราไม่จริงจังกับอัลลอฮ์เวลาเกิดวิกฤตเราก็กลายเป็นคนที่ ขายศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับในกุรอานนั้นมีบอกเรื่องของอัลลอฮ์ เรื่องของรอซูล เรื่องของวันอาคิเราะห์เรื่องของมลาอิกะห์หรือในคัมภีร์ ฟีเอาบิลกุตุบินอิลาฮิยะติสซาบิกอหรือคัมภีร์ก่อนๆก็มีเรื่องเหล่านี้เหมือนกัน เอาบิกอดริลลาซีซันนะฮุลลอฮุ ลิซีริฮาซันเกาหรือข้อกำหนดของอัลลอฮ์ที่ได้วางกฎเกณฑ์เอาไว้นะครับที่จะให้โลกดุนยานี้มันดำเนินไปอย่างไง วะอินนัลกุรอานัลมักกียะอัลลซีนุซิรบิมักกะฮ์กับละฮิจเราะห์ลิมุดดะติซะลาซะตรอามัน ยากาดูยากูนุกุลละฮูฮาวละตอฮีดวะมายัตติซุบิฮิแท้ที่จริงกุรอานที่ถูกประทานลงมาที่มักกะฮ์นั้นซึ่ง ก่อนที่จะอพยพ มานครมะดีนะห์13 ปีเกือบที่ทั้งหมดนั้นเรื่องของเตาฮีดและสิ่งที่ติดตามมา ก็เนื่องจากว่าเราไม่อ่าน ทุกวันนี้มีกุรอานแปลไทยมีหะดีษแปลไทยมีของบุคอรีของมุสลิมมีมากมายก่ายกอง แต่เรา ไม่เปิดทีวีดูเรื่องราวของศาสนาในมือถือของเราก็มีเรื่องราวของศาสนาเมื่อเราไม่เปิดแล้วเนี่ยพี่น้องครับท่านจะรู้ได้อย่างไรทุกวันนี้พี่น้องครับ เราจะพูดได้ไหม ว่าเราไม่รู้ศาสนาเอาง่ายๆ ทุกวันนี้นะเราจะพูดได้ไหม ว่าเราไม่รู้ในเรื่องราวของศาสนาเลย เราพูดไม่ได้ครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับทุกวันนี้มีในทีวี มีในวิทยุ มีในมือถือมีศาสนาจูนอะไรเข้าก็ได้ทั้งหมดเลยเหมือนกับบรรดาครูบาอาจารย์เขา จูนเรื่องศาสนาอัลกุรอานเข้าไปในนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเป็นหน้าที่บนเราที่จะต้องให้การจริงจังกับศาสนาของอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ครับโอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.